พรุ่งนี้ต้องเจอกับสมุทรปราการนะครับความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ทุกคนค่อนข้างพร้อมนะครับจากแมตช์ล่าสุดที่เราก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับแต่โค้ชก็ได้นำข้อผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแก้ไขแล้วก็เชื่อว่าแมตช์เนี้ยพวกเราทุกคนจะทำเต็มที่แล้วก็สามารถทำผลงานออกมาได้ดีครับ
จริงๆถ้าเราได้ประตูมันก็จะเปลี่ยนอีกแบบนึง
ใช่ใช่ครับมันก็อาจจะมีบ้างแต่ด้วยที่เห็นเพราะว่าเราก็น่าจะได้หลายประตูเหมือนกันแต่มันเป็นจังหวะฟุตบอลแค่นิดเดียวครับอาจจะเป็นจังหวะตัดสินใจตรงนั้นด้วยครับ
ครับ
ก็อาจจะมีบ้างที่แบบว่าอาจจะเสียความมั่นใจไปบ้างครับแต่ที่ผ่านมาช่วงเวลาซ้อมเนี่ย โค้ชและทุกคนก็แบบได้คุยกันก็คอยปรับเข้ากันแล้วก็เรียกความมั่นใจคืนมาครับเพราะว่าแมตช์นี้คงเล่นในบ้านก็ในบ้านแมตช์แรกหลังจากที่โควิด มาก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ ในบ้านก็อาจจะทำให้มันดีที่สุดครับในบ้าน
อาการบาดเจ็บดีขึ้น
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเลยครับแต่ก็ยังมีอยู่นิดนึงนิดนึงครับ
นิดนึง ครับแต่ก็พร้อมที่จะลงเล่นนะฮะคนที่มีตั๋ว 3,000 กว่าคนในวันพรุ่งนี้ต้องทำยังไงบ้างครับเตอร์
ก็สำคัญก็น่าจะเป็นดูแลตัวเองครับก่อนเข้าก็คงล้างมือแล้วก็พกหน้ากากมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็เห็นหลายๆครั้งก็บางครั้งก็การนั่งเว้นระยะอย่างเงี้ยบางทีแบบถ้าเรามาด้วยกันครอบครัวเราก็อาจจะรู้แล้วว่าครอบครัวเราไม่ได้ไปไหนก็อาจจะไม่มีอันตรายแต่แบบว่าอาจจะมีคนอื่นๆโดยที่เราไม่รู้ประมาณเนี้ยก็แบบ ป้องกันไว้ดีกว่า
ครับดูแลตัวเองกันสักนิดหนึ่งนะฮะวัดอุณหภูมิทำความสะอาดมือแล้วก็เว้นระยะห่างในเรื่องของการเชียร์เพราะ 3,000 คนนี่มันกระจายกันได้
ใช่ครับเพราะว่าถ้าติดครั้งนี้ก็คิดว่าฟุตบอลอาจจะ เลิกหรือเปล่าอาจจะไม่มีแข่งหรือว่าอาจจะไม่ได้ให้คนเข้าดูหรือเปล่า
ครับเอาไว้ยิงได้แล้วค่อยกระโดดเฮ
ถ้ากระโดดเองครับตอนนั้นค่อยชุลมุนกันเลยครับ <laughs> ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ thank you ครับ คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 20 กันยายนจะเปิด SCG Stadium จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทีมสมุทรปราการนะครับคู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงมีการถ่ายทอดสดทาง True for You นั่นเองนะครับ เป็นโปรแกรมไทยลีกสัปดาห์ที่ 6 นะครับหลังจากนัดที่แล้วสโมสรกิเลนผยองของเราบุกไปแพ้ให้กับสุโขทัย FC มาแบบน่าเสียดาย1-0 นะฮะส่วนสมุทรปราการนั้นก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมระยองไปได้1-0 สถิติการเจอกันช่วงหลังๆเนี่ยต้องบอกว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเป็นรองสมุทรปราการนะครับผลงานไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เวลาที่เจอสโมสรที่มีศิษย์เก่าเยอะๆนะฮะสมุทรปราการเนี่ยก็ถือว่ามีศิษย์เก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราอยู่หลายต่อหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์นะฮะเพียรดลฉ่ำรัศมี หรืออย่างผู้รักษาประตูอย่างปฏิวัติคำไหมเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของสโมสรกิเลนผยองของเราเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าในฤดูกาลนี้นักเตะที่สร้างความปวดหัวให้กับสโมสรกิเลนผยองในช่วงหลังๆอย่างพิชาอุทราเนี่ยก็ย้ายกลับมาที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราแล้วนะครับมีลุ้นเหมือนกันนะฮะวันพรุ่งนี้ว่าเคนจะได้มีโอกาสลงสนามเจอกับทีมเก่าอย่างสมุทรปราการหรือไม่นะครับเรียกว่าอยู่ในช่วงที่เครียดพอสมควรนะครับสำหรับสโมสรกิเลนผยองหลังจากออกสตาร์ทนัดที่ 5 แล้วไม่มีแต้มกลับมานะครับ จำเป็นจะต้องโฟกัสและก็มุ่งมั่นทุ่มเทเต็มพิกัดเลยละครับในเกมที่จะเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการนะฮะ3คะแนนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆของขุนพลกิเลนผยองนะครับกุนซือกามาเองก็เตรียมทีมอย่างหนักนะครับในช่วงรอบ7เดือนที่ผ่านมานะฮะเพื่อให้กิเลนสายเลือดใหม่เนี่ยพร้อมสำหรับการต่อกรกับทีมใหญ่ๆในไทยลีกนะครับ เราเป็นทีมที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราไม่มีซูเปอร์สตาร์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจำเป็นจะต้องใช้ทีมเวิร์กจำเป็นจะต้องใช้แท็กติกเข้ามาช่วยในการแข่งขันในแต่ละนัดนะฮะก็หวังว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สโมสรกิเลนผยองของเราสามารถกลับเข้าสู่ฟอร์มการเล่นการเตรียมทีมที่ผ่านมาได้นะครับ อาการบาดเจ็บนะครับรอเช็ควีรเทพป้อมพันธ์นะฮะสังเกตได้จากนัดที่แล้วไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเลยทำให้เจ้าตัวออกสตาร์ทในมานั่งสำรอง เช่นเดียวกันกับซาดอร์มีซาเยฟก็ห่างหายไปจากเกมไทยลีกนัดที่แล้วนะครับก็มีลุ้นเหมือนกันในการออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะฮะ และแฟนคลับกิเลนผยองหลายต่อหลายคนก็แอบลุ้นแอบเอาใจช่วยให้พิชาอุทราหรือภูมินแก้วตานะฮะหรือวงศกรชัยกุลเทวินนี่มีโอกาสได้ลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้ในการเจอสมุทรปราการนะครับ แอดก็เอาใจช่วยด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าใครจะลงสนามในวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วขอ3คะแนนไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะว่า ตอนนี้ถ้ามองดูอันดับตารางนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กลางตารางแต่ว่ามันก็ไม่ได้หนีโซนพื้นที่อันตรายสักเท่าไหร่ที่สำคัญการออกสตาร์ทมา5นัดเนี่ยแพ้ไปถึง3นัดมาเป็นการออกสตาร์ทที่ไม่ดีเอาซะเลยของขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับต้องโฟกัสเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้เยอะๆส่วนแฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนมีตั๋วอยู่แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ 3,000 กว่าที่นั่งในวันพรุ่งนี้นะฮะคุณได้เชียร์แบบ ringside ติดขอบสนามแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะกระโดดโลดเต้นหรือส่งเสียงเชียร์ตีกลองอะไรไม่ได้นะฮะเนื่องจากว่าเราอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลช่วงโควิด -19 แต่แอดก็เชื่อนะครับว่าการที่มีกองเชียร์เข้ามานั่งดูที่ SCG Stadium ถึงแม้ว่าจะ 3,000 คนเนี่ยมันก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กิเลนสายเลือดใหม่ได้ไม่มากก็น้อยละครับ ส่วนแฟนคลับกิเลนผยองที่ไม่มีตั๋วนะครับก็สามารถตามติดการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True for You ช่วงเวลาประมาณสัก 18 นาฬิกาหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะเชียร์กันเป็นหมู่คณะนะฮะก็มาเชียร์กันได้ที่ โซนร้านค้า ร้านอาหารนะฮะตลาดนัดมะลิตรงนั้นก็จะมีจอ LED ให้กับแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราได้เชียร์กันนะครับหลังจากที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับสมุทรปราการแข่งเสร็จปุ๊บนะฮะ รอเลย นะฮะเชลซีกับลิเวอร์พูลเตะต่อเลยนะฮะก็อยู่กันยาวๆได้ในตลาดนัดมะลินะครับอ่ะก็นี่ก็คือการอัปเดตความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองภาพการฝึกซ้อมอาจจะอยู่เฉพาะในช่วงของฟิตเนสนะฮะพอเป็นในส่วนของเช็คตรงแท็กติกอะไรอย่างเงี้ยแอดก็อย่างที่เคยบอกไปว่าจะไม่เก็บภาพนะครับเพื่อให้สตาฟโค้ชทีมงานมีสมาธิในการเตรียมทีมเพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้โซเชียลมันค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายนะฮะบางคนมาดูภาพการซ้อมเนี่ยก็เดาออกแล้วว่า 11 ผู้เล่นตัวจริงจะมีใครบ้างเพราะฉะนั้นแอดก็จะหลีกเลี่ยงตรงบริเวณนี้เพื่อให้เราพร้อมสมบูรณ์ที่สุด
และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ